สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน ลุงป้าอาสุขุสุคนเนาะ ผู้หยุด แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย ยากหลาย ตอนนี้ก็อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย เฝ้าย่าอยู่ เพิ่นกำลังนอนเนาะ เฮาก็เว้าบ่แฮง เว้าค่อยๆ ย้านเพิ่นได้ยินพี่น้อง เฮาก็สิเว้าบ่แฮงปานใด เพราะว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นก็อาการของเพิ่นก็บ่ได้นอนเบิดคืนเลยเด้อพี่น้องเด้อ อาการของย่าแม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่ได้นอนเมื่อคืนนี่นะ ก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยังบ่ดีขึ้นเลย เพราะว่าตอนบางใดนี่เฮาก็เข้าไปนั่งลกผมให้เพิ่นพี่น้อง ตอนสวยปานนี้ยังบ่ได้กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ประมาณ 11 12 โมงยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลย นั่งเปลี่ยนกันพี่น้อง เฝ้าเปลี่ยนกันกับพ่อน้องแก้มบุ๋ม พ่อน้องแก้มบุ๋มก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย ต้องได้เปลี่ยนกัน แม่นน้ำหนักของเฮาก็ลดลงลดลง โอ้ย เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย นอนก็บ่ค่อยสิหลับปานใด ว่าอีตนเพิ่นเนาะ สงสารเพิ่นเจ็บเพิ่นปวดหั้นแหละ เพิ่นเจ็บเพิ่นปวดก็อีตนเพิ่นหลายพี่น้อง <coughs> คือเก่าแล้วเพิ่นก็ยังบ่ไข้เลย อาการของยายก็คือเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เลือดก็ออกทางปากทางดัง แบบคากออกมานะพี่น้อง แบบอาเจียนออกมา อาเจียน โอ้ย ไผก็คือสิบ่อยากเป็นจักคนดอกพี่น้องเนาะ แต่เฮ็ดแนวใดแหละ มันเป็นแล้ว ไผก็บ่อยากเป็นจักคนดอก อาการของเพิ่นก็คือเว้านั่นแหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ไข้ขึ้น ยังบ่ได้ดีขึ้นเลย แม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่จักหลายสิเว้าแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปทางใดก็บ่ได้ไป คือเมื่อวานนี่เฮาก็มีโอกาสแล่นไปบ้านบ่าวต่ายเนาะ ไปค่ำๆ พี่น้องเอ้ย ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เพิ่นก็ไถนายังบ่แล้วพี่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิเฮ็ดคือกัน หากรอให้ลุงมาซะก่อนเนาะ รอให้ลุงมาก่อน มาอยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้อง เฮาก็เว้าไกลเติบเด้อกับเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้ยินดอก เพราะว่าหูเพิ่นก็หนวกแล้ว เพิ่นก็สิบ่ได้ยินปานใดพี่น้องเอ้ย ยังลูกอันน่ะ คอยปงแน่ลูก กินยัง หึ ลูกกิกกี้พี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
นี่นางสิไปกินหยัง กินแจ่วที่ก้อย กินหยังลูก
กินส้มบักยม
มากินโลดพุ้น ทันได้กินข้าวเช้าเลยแม่นะลูก กินมื้อเช้าก็มีแต่พ่อน้องแก้มบุ๋มกับน้องกิกกี้พี่น้อง แต่เฮากับเฮาก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ นอนก็บ่ค่อยอิ่มค่อยเต็มปานใดแหละพี่น้องเอ้ย ต้องเปลี่ยนกันลุกกับพ่อน้องแก้มบุ๋มพี่น้อง แม้แต่หัวยังบ่ได้หวีเลยพี่น้องเอ้ย จักส่ำใดแหละ เมื่อยพี่น้องเอ้ย ทั้งสิไปทางใดก็ยากคือว่าแหละเนาะ เสียงเพลงก็สิดังวุ่นๆ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ เสียงเพลงดังแฮงพี่น้องเอ้ย ต้องปิดปากพี่น้อง เพราะว่านั่งนำเพิ่น วางใดนี่เข้าไป เพิ่นให้ลกผมให้ ก็เลยลกผมให้เพิ่นนอนหลับ แล้วเฮาก็ออกมาพี่น้อง จักสิเฮ็ดแนวใดแหละ ออกมาแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม แล้วแม่น้องแก้มบุ๋มก็จะไปซักเครื่องซักแพรเพิ่นเนาะ ซักผ้าซักแพรเพิ่นก็ ถึงว่าเพิ่นเป็นแนวนี้ก็บ่ได้มีกลิ่นขอกลิ่นคาวดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาซักผ้าซักแพร เฮาใส่น้ำยาตบผ้านุ่มคักแน่ บ่มีกลิ่นคาวดอก เสียงเพลงก็ดังหึ่นๆ หินๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย เฮือนข้างๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ย ได้แต่เบิ่งกันนี่แหละพี่น้อง ก็เฮ็ดแนวใดแหละ จักหลายแหละ โอ้ แม่น้องแก้มบุ๋มก็นอนบ่ค่อยอิ่ม อยากนอนพี่น้องเอ้ย อยากหลับ นั่งอยู่ก็สิหลับ ต้องเปลี่ยนกันเฝ้า ต้องเปลี่ยนกันอยู่พี่น้อง เด้เพิ่นนอน กลางคืนน่ะบ่ได้นอนจักดีเด้อพี่น้องเด้อ กลางคืนน่ะสิเจ็บ เจ็บอีหลีหลอเด้อพี่น้อง เจ็บจนบ่ได้อยู่ได้นอน จักสิเฮ็ดแนวใด เจ็บจนบ่ได้อยู่ได้นอนพู้นแหละพี่น้อง ส่งกำลังใจมาให้แม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแนวใด นั่งอยู่ก็สิหลับพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็ยามมื้อแลงเขาเจ้าจั่งมา คันยามนี้ก็บ่ค่อยมีคนดอกพี่น้องเอ้ย ยามมื้อแลงกับยามค่ำๆ ก็บ่ค่อยมีคนดอก คันบ่ 7-8 โมงเขาเจ้าจั่งมานั่ง นั่งแล้วเขาเจ้าก็เมือนำ แต่เปลี่ยนกันกับพ่อน้องแก้มบุ๋มนี่แหละพี่น้อง เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนอนว่าซั่นซะ <coughs> จักสิเฮ็ดแนวใด แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะอดนอนบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคันอดนอนแล้วเจ็บหัวดิบขึ้นโลด ไมเกรนเฮานี่สิขึ้นโลดพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดหยังวะ รอให้ลุงมาก่อนว่า เป็นแนวใดก็ได้ เพิ่นว่าวันหยัง เพิ่นว่าวันศุกร์วันเสาร์เพิ่นว่าพี่น้อง คันบ่มีโรคโควิดนะคะก็สิได้มาไวอยู่คันมีโรคโควิดก็สิมาช้าแหน่พี่น้องเอ้ย นั่งพี่น้องก็นั่งไกลเติบเด้อแม่น้องแก้มบุ๋มก็เว้าบ่ได้ดังเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ย้านเพิ่นตื่นเนาะ เพิ่นนอนก็ได้เวลานอนก็ให้เพิ่นนอนไป ย้านเพิ่นตื่นย้านเพิ่นเจ็บ อาการของเพิ่นก็ยังบ่ไข้พี่น้องยังคือเก่า ก็อย่าพาเบื่อพาหน่ายแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อ ให้ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปแหละพี่น้องเอ้ยอาการของเพิ่นก็สิแนวใดแหละ อันเขาเจ้าว่ามีคนคนหนึ่งมาว่าให้ซื้อยาอิหยังวะ ยาล้านมากินว่าซั่นเป็นผีเป็นหนองมันสิไข้ กะแม่น้องแก้มบุ๋มโทรสั่งแล้วบ่ฮู้ว่าสิได้มาหรือบ่เนาะ ลาวหั้นมันบ่มีเขาบอกอยู่ไทยยาล้านยาล้านยาแสนคล้ายๆยาแสนเนี่ยพี่น้อง กินน่ะมันเซาเพิ่นว่าคันเป็นผีเป็นหยังเนาะมันก็สิเซาคันเป็นแนวอื่นมันก็บ่เซาดอก เฮาเว้าเฮาก็ค่อยเว้าเด้อพี่น้องเฮาบ่ได้เว้าดังเด้อ เว้าผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆได้บ่ร้อยบางยม อยากนอนพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่ก็สิหลับแหละป้าลุงเอ้ย โอ้ โอ้ พี่น้องมาจอบพี่น้อง <laughs> มักงมปลานำกัน เป็นจั่งใดว่างัวได้ลูกได้แล้ว
ยังใส่ยังบ่ได้
ปื้ย
ป้าลงมาแต่
ไปทางใดบ่ได้ว่าซั่นพางัวได้ลูก ปานนี้ยังบ่ได้กินอยู่บ่ เพิ่นมาเยี่ยมพี่น้องเอ้ย
หมอ
หาหยังมากินเพลน่ะกินหยังตำบักหุ่งบ่ ตำดูตำดันตำบักหุ่ง
ตำอยู่พอกัน
บ่ทันได้กินข้าวเช้าได้เดี๋ยวนี้นะ
ได้ยังอยู่ได้
จักสิกินกับหยัง
หน้ากระเพาะก็ขึ้น
สิอด
นั่นแหละยังว่า ยังบ่ได้กินเลย
กระเพาะเพิ่น
ไปจิกก็จักไปไส เยี่ยมยามพี่น้องเอ้ย เด็ก ตอนนี้ก็ 12 โมงแล้วเนาะ โอ้ แล้วเขาก็นอนเลยนะ
เรานอนกลางคืนแล้วเราเจ็บเนาะ เราบ่ได้นอน
กลางคืนแล้วเราเจ็บเราปวดให้นั่นแหละให้เรานอน เฮาก็บ่อยากกวนเพิ่นเนาะให้เพิ่นนอน <coughs> เสียงตู้อันที่วุ่นวันวุ่นวัน
เออแม่นเขาจะว่าเขาก็ว่านั่นแหละ